สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ช่องโมเมนะครับ สวัสดีกับช่องโมเมครับ ตอนนี้ควาญเขียวก็มา อยู่บ้าน บ้านใครครับ อยู่ ชื่นใจครับ ชื่นใจครับ ชื่นใจ โอ้โห โยก โยก อะไรครับ นี่พี่โมเม พี่เมย์มาเล่นด้วย นี่ ดู โมเมมาเล่นด้วยครับ โยก โยก อ่ะ อ่ะ เริ่มอ้วนขึ้นแล้วครับ ชื่นใจครับ สาวชื่นใจเริ่มอ้วนขึ้นมากๆ แล้ว เริ่มมีเนื้อมีหนังมา พี่เมย์ พี่เมย์มาเล่นด้วยครับ ชื่นใจ พี่เมย์มาเล่นด้วย เออ หอมแก้มกัน เออ โยก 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 สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านครับ สวัสดีควาญเขียวน้องเมย์จ๋าหญิงชื่นใจครับผม <laughs> ประมาณนี้ครับ 3-4 ปีก็ อย่างนานก็ 3-4 ปีก็ทับได้ครับ ชื่นใจครับ โยก สวัสดีนะครับ นะ ชื่นใจ นี่เขาเรียกว่า ทำใส่ครับทำใส่ โอ้ อะไรชื่นใจ ออกห่างแล้วครับ เดี๋ยวชื่นใจจะได้ใจครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ใจดี นี่แม่ไพบูลย์เจ๊ไพบูลย์ ปะเม เจ๊ไพบูลย์ ตอนนี้ซีโอก็ยังมาไม่ถึงนะครับไปซื้อ ครับ อุปกรณ์ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ จานกะละมังอะไรหลายๆเรื่องหลายอย่างครับ นี้ก็ยังมาไม่ถึงครับ น่าจะกำลังหาเลือกของแบบ ยัง มีจะระวังนักเลง <laughs> ครับผม ตอนนี้ควานเขียวอยู่ข้างบนครับจะอันนั้นอยู่ไม่กล้าปล่อยโมเมไปครับกลัวครับ เพราะว่าโมเมจะไปเข้าสัมผัสแบบ ไม่ได้ครับ ก็เลยขึ้นอยู่บนโมเมครับตอนนี้ ดีจ้าครับผมเน้นความปลอดภัยครับ นี่เจ๊ไพบูลย์ครับ ต้องอยู่ ห่างๆครับรู้ว่าอย่างนี้อย่างนี้เราต้อง ปล่อยโมเมไป เล่นไม่ได้ครับเดี๋ยวพลาดมาไม่คุ้มครับ ชื่นใจนี่ฟื้นตัวเร็วๆมากครับอ้วนเร็วครับฟื้นใจชื่นใจ นู่นบัวบานอยู่ฝั่งนู้นครับ เห็นไลฟ์สด ซื้อของใช่ครับ ยังมาไม่ถึงครับยังมาไม่ถึงครับ น่าจะ เต็มรถแล้วครับตอนนี้ครับ2ปิกอัพครับไป2คันครับ <laughs> ไปช้อปปิ้งครับไปกันหลายคนมาก มุมสูงนี้จะเห็นทีเดียว 3-4 เชือกเลยครับเจ๊ไพบูลย์บัวบานชื่นใจเอมมี่ นี่ครับเห็นทั้ง4เชือกเลยครับโอ้โหโอ้โห ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาด้วย <laughs> ควาญเขียวไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยมาบ้านหลังนี้ <laughs> พลาดไปแล้วครับเมื่อกี้ครับ คุณพลาดไปแล้ว จะเอ๋ ซ่อมเครื่องจักรเสร็จแล้วดูได้ต่อ <laughs> ซ่อมเครื่องอะไรพี่อิน หนูโมเมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับโมเมจะเหนื่อยอะไรครับคุณพี่ไม่เหนื่อยครับขอบคุณนะครับพรุ่งนี้ จะไปเล่นน้ำกับเด็กๆแก๊งครับพรุ่งนี้ครับพาโมเมไปรีแลกซ์ครับพรุ่งนี้ เนี่ยเมจ๋า เม จ๋า เมจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคุณพี่ถามเม เมว่าไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยครับ เดี๋ยวควาญเขียวจะพาโมเมไปเล่นกับน้องดาวต่อครับจะพาไปเล่นกับน้องดาวตอนนี้ก็อยู่ นี่ก่อนครับปุ๊บ โอ้โหพี่อินเกือบครับเกือบครับ ต้องใส่หมวกกันน็อกมาด้วยครับ เกือบครับ <laughs> โยน เกือบโดนครับเกือบโดนเอาอีกนิดเอาอีกใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาให้แม่นกว่านี้ชื่นใจ จะหลบอยู่ข้างๆเสาครับ <laughs> อยู่ตรงมีเสาด้วยครับ นี่จ๋าเดือดร้อนครับผม มีจ๋าหน้าเรียบร้อยแต่ทำไมจอย <laughs> แต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันครับแต่ละเชือกครับ <laughs> อยู่ออฟฟิศทำงานไปด้วยดูไปด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่านครับ <laughs> อะไรพี่อิน <laughs> แต่ละเชือกเอกลักษณ์แต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันครับอย่างที่ทราบกันนะครับ ในใจหนึ่งอยากเล่นกับโมเมครับพ่นแล้วครับเอาพ่นทรายแม่นไหมวันทูคอปุ้ม ไม่แม่นเลยเอาใหม่สิ เอาให้แม่นกว่านี้ ชื่นใจ แหมควานเขียวอยู่ข้างบนน้องโมเมมาเอาให้แม่นกว่านี้ 1 2 3อ่ะติดเหล็กเฉยๆครับ1 2ไหนแม่นๆน้อยทรายเสกอ่ะเสกทรายอ่ะ ปั๊บ มาแม่นๆวันทูคอ ฮึบ <laughs> สวัสดีโมเมครับควานเขียวครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้ควานเขียวพาโมเมเลาะเล่นครับเดี๋ยว ตอนนี้ควานเขียวก็ อยู่ ซุ้มหลังคาเขียวนะครับ <laughs> ครับชื่นใจอยากเล่นด้วยครับใช่ครับอยากเล่นกับพี่โมเมแต่ควานเขียวไม่กล้าปล่อยไปเล่นด้วยครับก็ว่ามี เจ๊ไปบูลกับ ไอเอมมี่สองข้างเนี้ยเพราะว่าโมเมจะเดินวนเล่นครับปล่อยไปปุ๊บเธอก็จะโดนเล่นครับ แล้วทีนี้จะ ไม่ปลอดภัยครับไม่ปลอดภัยครับดูชื่นใจ เขากอดกันนะ ก็ไม่กล้าปล่อยโมเมครับผมต้องขี่อยู่บน นั้นโมเมครับ อ้าว ฮึบฮึชโกฮึชโกโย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 ก เนี่ย บัวคึกอยู่ข้างหลัง <laughs> คึกอยู่ข้างหลัง อะไรชื่นใจวนซุกไหม วนซุกเมย์เคาะหน่อยเคาะเร็ว เคาะ เคาะไป เคาะเร็ว เคาะเมย์เคาะ เคาะมวยครับเมย์เคาะมวย เคาะเคาะเคาะไปเคาะมวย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 เคาะมวยมวยมวย โยกโยกโยก อยู่ประมาณนี้ไม่เป็นไรครับ ให้เธอได้ไหม กอดไม่กอดเมย์กอดน้องหน่อย เมย์กอดน้องหน่อยเมย์ กอดเมย์กอดกอดน้องหน่อยเมย์ <laughs> มาซ่อมเครื่องป้อนฉลาก และ ซองบรรจุอะไรครับพี่อิน ผลิตภัณฑ์ให้โรงช้างโรงงาน <laughs> และลูกค้าครับพี่อินครับ ระวังซุ้มนี้สายโหดครับผมควานเขียวระวังมากครับเรื่องนี้ ประสบการณ์ครับประสบการณ์ช่วยได้ครับ ประสบการณ์ครับช่วยได้ครับโยกโยก โยกวัชกุยวัชกุย โยก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ไปหาน้องดาวต่อนะดาวคิดถึงแล้วครับพี่เมย์ครับ ครับพี่ปุ๊กกี้ครับเดี๋ยวควานเขียวก็จะไปปล่อยน้องดาวให้เมย์เล่นกับน้องดาวครับ ปล่อยกับน้องดาวปลอดภัยกว่าครับ ถ้าปล่อยนี้เดี๋ยวไหนเอมมี่บ้างเจ๊ไพบูลย์บ้างครับอย่างเงี้ยจะอยู่ไม่ได้ครับจะปล่อยไม่ได้ครับ จะปล่อยไม่ได้ครับ อาชีพช่างก็อย่างนี้แหละสารพัดช่าง สารพัดช่างครับ พี่อิน โยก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  เยกเยก ครับเดี๋ยวควานเขียวขออนุญาตจบอย่างไรสดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวควานเขียวจะเดินทางไป หาน้องดาวต่อนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวควานเขียวจะไปปล่อยน้องพี่เมย์เล่นกับน้องดาวนะครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ